เคยได้ยินคำว่า BOQ กันไหม เดี๋ยววันนี้จเรช่างรู้จะพาไปทำความรู้จักกับคำว่า BOQ กัน BOQ ย่อมาจาก Bill of Quantity ถ้าแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายแล้วก็คือใบแสดงรายการวัสดุและค่าใช้จ่าย ซึ่งปกติจะออกโดยผู้ออกแบบบ้านหรือผู้รับเหมา รายละเอียดที่จะอยู่ใน BOQ อ่ะก็จะเป็นพวกวัสดุอะไร ปริมาณเท่าไหร่ ราคากี่บาท และค่าแรงที่จะมาจัดการวัสดุนั้นอ่ะกี่บาท เรามาดูข้อดีของ BOQ กันดีกว่าว่ามันมีข้อดีตรงไหนบ้างเนาะ ข้อที่หนึ่งเลยอ่ะก็คือช่วยเรื่องคำนวณต้นทุน เพราะการที่เรารู้ว่าวัสดุกี่บาทปริมาณเท่าไหร่ มันก็จะรู้ต้นทุนคร่าวๆ สมมติเราสร้างบ้านหลังหนึ่งใช่ปะเราก็จะรู้โดยรวมว่าอ๋อบ้านหลังเนี้ยประมาณกี่บาท ข้อที่สองก็คือเป็นผลดีกับเจ้าของโครงการนั่นเอง อย่างเช่นใน BOQ มันจะระบุสเปคของคร่าวๆไว้เลยว่าเหล็กใช้ตัวหกมิลนะ แต่ช่างใช้ตัวไหนเราก็สามารถเช็คได้ สมมติเราถือใบเนี้ยไปแล้วเราก็ไปดูหน้างานทำไมเหล็กไม่ตรงกันกับใบเนี้ยแปลว่าช่างอะลดสเปคออกนั่นเอง บาง BOQ อะเขาจะกำหนดมาเลยว่า เขาจะไปถึงในขั้นตอนไหนในเวลาตอนไหน ดังนั้นเวลาเราตรวจงานเราก็แค่ถือใบ BOQ ว่า ตอนนี้แล้ว สอง เดือนแล้วคุณสร้างมา สอง เดือนแล้วทำไมยังไม่ไปถึงตรงนี้อีก มันก็จะตามงานกับช่างอะได้แบบมีหลักฐานแล้วก็ง่ายขึ้น แต่ปิ้นบอกไว้ก่อนนะ พวกใบ BOQ ราคาต้นทุนทั้งหลายอะปกติแล้วอะมันทำตามนั้นเลยอะได้ยาก เพราะมันจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีก อย่างเช่นสมมติขุดทรายลงไปแล้วเจาะเสาเข็มเราคิดไว้ว่า สิบ เมตร แต่ที่จริงมันต้องใช้ถึง สิบสอง เมตร อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้มีปัจจัยเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการก่อสร้างอะเกิดขึ้นและทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปิ้นด้วยนะ ปิ้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย